ทุเรียนมูซันคิงโลละสามร้อย
อ่า
แต่แสบกัน
โมซันคิง
มูซันคิง
ทุเรียนญี่ปุ่นบ่
โมซันกิงอะไรเหรอพ่อ
บนทางภาคใต้นั่นเด้
โอ้หมอนทอง ชะนีไข่ระยอง มีทุกสายพันธุ์ โอ้มีหลายสายพันธุ์นี่เนาะ
แมน
เป็นอย่างเขาคือต้องไปหากินตานหมอนทองแต่อีหยังสั่น
หมอนทอง <laughs>
เขาคือบ่กินยี่ห้อ
ก็หมอน ก็หมอนทองมันเนื้อเยอะเนาะ
ฮะ
ก็หมอนทองเนื้อเยอะ
เม็ดเม็ดในยายปางเงินโลละสามร้อย
แม่นอยู่บ่ อีหยังก็ครับ
มันหน่วยใหญ่
ทุเรียน คือเนี่ยเบิ่งเบิ่งเนี่ย
ไหน โอ้ก้านยาวนี่ก้านยาว
เอกลักษณ์
ไปยายปางจ้า
บางโลละสามร้อย
โลละสามร้อย
ยังกินไม่ได้นะคะพี่จ๋าสองวันจ้าเพิ่งตัดเมื่อวานจ้ะ
อ๋อสองวันใช่ไหมครับ
แต่มันสุกเร็ว
อืม
เพิ่งตัดเมื่อวานค่ะพี่ อร่อยมากค่ะ
มีทุกสายพันธุ์ ไปลูกเดินดูก่อนเยอะเลย หาผ้าเบิงทุเรียนครับเมื่อเนี่ย มักสายพันธุ์ไหนมีเบิด เนี่ยครับผ้า พ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับน้องลูกกี้ แม่น้องลูกกี้นะครับ
บอกให้ขนาดที่มันมีหมอนกัน
ตลาดตะพงนะครับ เมืองระยอง ชะนีชะนีไข่ระยอง
ไม่สุกเลยลูกค้า
ชะนีไข่ระยองฮิ
มีแต่สละค่ะสุกแล้ว
<laughs>
รับอะไรดีครับ
มูซังคิง โอ้ มีทุกสายพันธุ์เลย หมอนทองยันระยองฮิ ก้านยาวนะกี้เนี่ยกี้มาดูเอกลักษณ์ก้านยาว โอ้โหลูกสวยมาก
ใหญ่
เออ ก้านยาวระยองอะไรนะ
ระยองฮิ
ฮะอะไรหันมาดีๆระยองอะไร
ระยองฮิ
<laughs> คือฮีแห้งเถอะนี่อ่านดูเนี่ยนี่ระยองอะไรเนี่ย
ระยอง
อ่านข้างบนด้วย
มันเป็นชื่อทุเรียน
หมอนทอง มีเบิด หันมาสัมผัสเนี่ยอยากกินสายพันธุ์อย่างมือเนี่ย
มันนี่เหรอ เอ่อสายพันธุ์ยังแพงที่สุด
เข้าที่ย่างเบิ่งมา
มูซังกิ่งวะ
โน่น อันที่ อันที่
สี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยพุ่นอหยังที่แม่อันที่แรกกัน
ฮะ
ทางเขาที่สี่ร้อยนะแพงสุดละ
แม่ แม่
อ๋อ เอออยากกินอันนั้นล่ะบ่เคยกิน
อันนี้โอ้หมอนทองใหญ่ เบิ่งครับนี่ครับตาลานเพิ่น
เปลือกบางมากเลยนะครับ
อ่าเปลือกบางเพิ่นมา ทุเรียน อยู่ตะพง
อืมเนาะ
ของฝากเยอะแยะครับ
ไปซื้อมา เขาก็หาซื้อจังซี่แหละอะไรของฝากก็หาซื้อแบบนี้
ร้านอาหารก็มี เออนี่ของฝาก สองห่อร้อยแปดสิบ
ม่วงอะไร
มะม่วงวงกลม
วันนี้ลูกกี้อยากกินอะไรครับ
นี่ไงเนี่ยถุงละร้อย
อันนี้ทุเรียนทอด
ร้อยค่ะ เรียนค่ะ หมอนทองใหญ่
ทุเรียนกวน
อุ้ยทุเรียนพวงใหญ่
นี่ นี่ทุเรียนกวน อ่ะไปดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆ